ชมนะครับโอ้นี่สนามกอล์ฟสวยมากที่กาญจนบุรีโอ้มันมีรถอะไรของมันเนี่ยรถปีนขึ้นกันเนี่ยเอา
เนี่ย
รถมันขี่กันเนี่ย
รีสอร์ทที่บอกอยู่เนี่ย
นี่
ที่หมูขวามือรีสอร์ท
นี่รีสอร์ทแถวนี้เหรอ
ขวามือไปแล้วที่จะบอกอะพลอยเนี่ยเป็นรีสอร์ทขวามือเนี่ย
อ๋อนี่ ออสโฟเอสโอ้นี่มีเสาไฟด้วย
เขา ลงรูปรีวิวมามันตรงข้ามมันนี้
เนี่ยตอนนี้เรากำลังไปบ่อพลอยเนี่ยบ่อพลอยแล้วกำลังจะไปวัดเราถึงบ่อพลอยแล้วแหละ เรากำลังจะไปวัดนี่มีเสาอากาศแต่ที่วัดจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ว่าน้องว่า
ตอนนี้เราออกจากเบอร์บ่อพลอยเพื่อไปวัดหนองว่า
เนี่ยรถคลาสสิกรถคลาสสิก
นี่ original นะฮะ signature ของกาญจนบุรีนะรถ
ไม่มีแล้วนะที่อื่น
ตรงข้างหน้าไปจะเป็นวัดหนองอำเภอหนองปรือ นี่ตลาด คลองถม ตำบลช่องด่านนี่มีตลาดนัดนะครับนี่โอ้ป้าย
ไปอยู่แล้ว
ป้ายดำดงอยู่ไหนวะ ปกติเห็นมีป้ายดำดง
ข้างหน้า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  ข้างหน้า
โอ้โหพอแนวนอนนะมันกันสั่นดีมากเลยนะเห็นไหมนิ่งกิ๊บเลย
ข้างหน้านั่นไงฟ้าเห็นไหมเจอแล้วนี่ป้ายนี้แหละ
แนวตั้ง ปั๊บ เนี่ย นี่ป้ายดำดงเห็นแวบๆเห็นแวบ
รูปพี่นุ่นยังตอนหน้าเรียวอยู่เลย
ๆนะ เอ๊บนี่ ปรับเอาเต้าวายดิโอ้วายไป เราต้องขับตามอีกนานครับเพราะว่ามีรถ
มันเป็นเขตห้ามแซงด้วย
ใหญ่ อยู่ด้านหน้าแล้วก็
เส้นทึบ
มันเป็นเส้นทึบด้วยแล้วก็รถสวนมาเยอะมากเหมือนเขามาจากเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้
เราจะเลี้ยวแล้วเราก็เลี้ยวไปแล้ว
ด่านช้าง75 โลเอ๊ะเราเคยไปด่านช้างอ๋อนั่นมันบ่อพลอยด่านช้าง
ช้างนั่นมันสุพรรณ
สุพรรณ
คนละด่านกัน
ทำไมมันชื่อด่านช้างวะนี่หนองว่าเอาในป้ายหนองว่าเอา นี่ โอ้ แม่สูบแล้วตาลายวะ มันไม่ได้เลี้ยวหรอกแต่มันเปิดออกขวาเพราะซ้ายมันมีรถจอด
ไม่ก็เลี้ยวนี่วัดหนองว่าเลี้ยวซ้าย
เอานี่วัดหนองว่าถึงแล้วเนี่ย
ไม่เข้าอีก ลึก
อ๋อ มันทำไฟไว้เนี่ยอยู่ซ้ายมือเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าแล้ววัดหนองว่าแล้วเนี่ยวัดเข้าหนองว่าแล้วนี่
ก็ มันขึ้นทางเข้าอยู่แล้ว
เข้าวัดแล้วครับท่านผู้ชม สตาร์ทเลย
หมดเวียนหมดกรรมกับรถคันนั้นที
เอาแล้วเรากำลังเดินทางเข้าวัดหนองว่าแล้วเราก็เจาะเข้าไปโอ้โหมีแต่ภูเขา
เนี่ย สัญญาณจะเป็นเยี่ยงไร
โอ้โหเขาข้างหน้าเต็มเลย แล้วป่าอ้อยอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วป่าอ้อยแล้ว
ปาดปาดปาด
ปาดปาดปาด เข้าไปจะมีแต่เขาไม่แรงนะมันเหมือนเป็นเขาดิบชื้นนะมันเป็นความชื้นสูงอะ
อันนี้เขายังไม่เกี่ยวอ้อย ที่เราเข้ามา
ดูเขาเนี่ยมันไม่แรงนะแต่มีแต่หมอกนะนั่นน่ะ
ดูนะครับไว้ไกล
เขาเยอะมากแล้วผู้ชมว้าว ตอนนี้เราจะมีเน็ตใช้ไหมครับมาดูก่อนนะ ป่าอ้อยไป นี่นะกำลังปลูกอ้อยอยู่ โอ้มันล้อมรอบเขาเลยเว้ย
บนเขานั่งนอนเลยผมหญิงนอนเลยตรงนั้น
เขาเยอะมากเลย
ตรงนี้สดชื่นหน่อยนะเพราะว่าเขามา
อีกกิโลถึงเนี่ย
5 กิโล
5 กิโลเอาแล้วจะมีเสาบ่จะวัดใหญ่วัดใหญ่นะวัดใหญ่ขอให้มีเสาแล้วกันนะถ้าไม่มีนี่ยูเลย
ว้า สำหรับปฏิบัติธรรมหรือเปล่าเขาไม่
ยูเลย
ต้องการเครือข่าย
เนี่ยเราเดินรีวิวไป5 กิโลแล้วท่านผู้ชม จะถึงบ่นอจะมีเสาบ่ ปาดปาดปาด อีพออีแม่เอ้ย
ก็ใช้ได้อยู่นะไม่แย่นะ
เนี่ยนี่ทางเข้านะครับ แต่ว่าป่าอ้อยนะฮะเรากำลังลุยป่าอ้อยกันนะ ช่องด่าน
ตกปีโอ้ยนี่เขาเป็นสองสามชั้นด้วยนะ
มันล้อมรอบเขาเลย เขาแบบลูกใหญ่ๆเลยนะ
เริ่มเข้ามาเริ่มเห็น
เขาใหญ่มากไม่ใช่เขาเล็กๆนะเขาใหญ่มาก ติดดิ อ๋อ ทัศนียภาพเลยไม่สวยเลย
เป็นเขานั่งนอนเลยอะ
นี่ดูดูโอ้เขามันกว้างใหญ่มากเลยมันติดรถข้างหน้านะแบบนี่ดูเขาดีไหม นี่
มือถือก็ไปอุทัยเลยนะ
นี่มันตอนเราเข้าอุทัยอะบ้านอะไรที่เป็นบ้านอะแสงฟืด เลย ไม่ใช่เส้นทึบไปได้ครับ ใช้สามแยกชัดมอเตอร์ไซค์เพิ่งออกมา ขออภัยนี่ดูเขาดิ อ๋อ หมอกเต็มเลยไม่ใช่ PM แน่ๆ วัดโอ้
ฟันของอ้อยแหละ
อ้อนู่นน่ะ เห็นไหมรถอ้อยไหมเห็นรถอ้อยไหม
ว่าน่ากลัว
แซงมาแบบนี้
แล้วช่วงโค้งอย่าไปใกล้เลยนะน่ากลัว
นี่ท่านผู้ชมเขาเนี่ยเขาไหมเห็นไหมโอ้เขาเป็นลูกๆเลย โอ้น่าตกละลาย
ใช่แล้วครับอีก 3.8 กิโล ทางดีแล้วทางดี
เราลุยป่าอ้อยนะ มอไซค์เพิ่งออกมาเด้ เนี่ยของแท้เลยป่าอ้อยเลย
ทางนี้เพิ่งจะลาดใหม่ไม่เกินปี
เขาไปไหนกันเนี่ย
โอ้ยมัวแต่ก้มมองโทรศัพท์
โอ้ยขับเล่น มือถือโอ้ย
มัวแต่ส่องพระมัวแต่
ขับเล่นมือถือ ส่องพระบ้างนะโน่นมันก็เขา
โอ้ยหาลาก
เขา ลองวิ่งเข้าไปหาเขาลูกใหญ่นะ ปึ๊บ
เราจะทางวันกีต่อ
ทาง เนี่ย ภาพจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าทางเริ่มไม่เรียบแล้ว มีเรียบบางช่วงแล้วก็คูขาบางช่วง
น่าจะซ่อมเป็นคอนกรีตเนี่ยมันพังบ่อย
นี่ดูเขาเลย เขามากกว่าอุทัยอีกที่เราไปอีกนะเที่ยงคืนนี่หนาวแล้วเนี่ย
กว้างกว่า ใจกว้าง
คืนนี้หนาวแน่ๆครับ เพราะว่านี่อยู่ในหุบเขาเลยครับเป็นกลางเวิ้งแบบว่าเมืองในเขา
เวิงวาง ไกลชุมชนหรือเปล่า เวิงวางสัญญาณจับกี่จีตอนเนี้ย ว้ายยังเต็มอยู่แต่ไม่รู้กี่จีนะ เต็มเม็ดอยู่
มันไม่มีมันน่าจะมีเสาอยู่ในวัดแหละดูทรงแล้วน่าจะเป็นวัดเจริญ
จริงหรือเปล่า 5G ยังมีอยู่ตอนนี้ 5G อยู่
นี่ต้นยูคาลิปตัส ป่าอ้อยแต่รถเข้าเยอะนะมันมีงานวัดแหละ
2 กิโลตอนนี้ 5G ยังมีอยู่ อีกหน่อยมันจะมีก็
ตอนนี้วิ่งไปอีก2 กิโลนะครับมีแต่รถอ้อยนะ กำลังขนอ้อยอ่ะ นะ
กำลังขึ้นอ้อยกันอยู่ บนรถนาเช รถนาเช original โอ้ยใส่สิทธิ์โมด้วยโอ้โหมีเขาด้วย โมเครื่องเอาใหม่รถนาเช ขับรถอ้อยนี่เก่งนะต้องขับไปตามร่องอ้อย
ทุ่งโอ้มันเป็นป่าอ้อยหมดเลย
นู่นนะฝุ่นเลยไม่พีเอ็มหรอกนะฝุ่นเผาป่าอ้อย
เอาที่คนควันนะเผาอ้อยเลยนะเผาไว้บนไม่ใช่ป่าอ้อยมันมาบนเขาแล้วนะ
มันไม่ใช่เช้ามันไม่มีหมอก
มันมาบนเขาควันนะ
เผาอ้อยเผาฟาง ตอนนี้เขาไม่รับอ้อยเผานะเพราะว่าใครใช้อ้อยเผาก็ต้องปิดโรงงานน้ำตาล
ไม่ต้องเผามันหรอกมันเป็นมลพิษ
วัดอยู่ข้างหน้านะครับ เผาอ้อยเผานา
โอ้ฝั่งนี้เขาสวยวะเนี่ยแต่ว่ามันย้อนแสง
เขาก็ตกลงดิ
ไปหน่อย นี่นะ
ถึงแล้วครับวัดอยู่ข้างหน้านะ ถึงแนวเสาไฟแล้วอีก1 กิโลเนี่ย
ตอนนี้สิ่งที่เราต้องหาก่อนคือมีเสาไหม
บ่มี
อาจจะอยู่ในวัดก็ได้เหมือนวัดไผ่เงินก็ได้วัดบางจากก็ได้
มันมีขึ้น 5G อยู่นะครับทุกคนแต่ว่า เวลาคนเยอะๆอาจจะไม่พอผมว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยรอบๆไม่มีไหนมันไม่ใช่ชุมชนเลย แต่วัดอันนี้ก็ดีอยู่นะวัดที่เราไปอ่างทองกันนะ
โอ้ถ้าเข้ามาลึกขนาดนี้ถ้าไม่มีเสาก็เรียบร้อยแล้ว ยู เฮ้ยมีรีสอร์ทด้วยนี่ชาคาเฟ่ นี่ เอาท่านผู้ชมลุ้นกันนะว่าเราจะมี กูไม่เห็นจะมีเสาสักต้นเลยว่ะ
มีหรอก มีต้องเห็นแล้ว
โอ้นี่มันถึงวัดแล้วนะ
เหมือนอ่างทองเลย
ไม่มีเลยนะท่านผู้ชมงานนี้ งานหินแล้วนี่
เหมือนอ่างทองเลยอะ
เนี่ย
เวทีอยู่ไหนมองไปมองเวทีก่อน
มาถึงวัดแล้วเนี่ย
ช่วยกันมองเวทีก่อน
ถึงวัดแล้วแต่ว่า เราจะ
ไม่เฮียหมู
มึงไม่มีเสาเลยเว้ย
เฮียหมูช่วย
มีเสาการไฟมีเสาองค์การเนี่ยอันเดียว
กันมองเวทีก่อนอยู่ไหน
นู่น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 
ลิเกอยู่เนี่ย
นู่น โอ้ไม่มีเสาเลยยอมดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องอัพโหลดกันแล้วครับ เฮียหมูไม่ได้ไลฟ์
ถือวัดกันข้างนอกแล้วกัน
โอ้ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว เฮ้ยไม่มีเสาเลยวะ
คนจะเยอะจะล่วงแล้วเนี่ย
โอ้โห
นั่นเวทีลิเกนะเวทีลิเก
นี่ถามอพปรนี่
เออทำนี่
ถามคนโบกรถเนี่ย
ป๋าเวทีลิเกไหนครับ เวทีลิเกป๋า เวทีลิเก
ต้องกลับไปหนูครับ
ไปทางนู้นเวทีข้างหลังครับโอ้ลิเกอยู่นู้น
อ๋อต้องกลับไปทางโน้นนะครับ อ๋อต้องกลับไปทางโน้นเหรอ เอาวนคราวนี้นะ โอ้คนมาเยอะมากทำไมรถมันถึงเยอะเพราะว่าคนมาทำบุญเยอะ
มันเป็นงานฝังลูกนิมิตเขาก็เดินสายแหละแต่ละวัดอ่ะ
แป๊บนึงนะกลับรถจะโยนมาเนี่ย
ไม่ใช่คนละกัน
อ๋อไม่ใช่โอ้
โยนทางโน้นทางโน้นก็บอกทางโน้น
ใช่
มานั่งงอมันไม่ได้ขับไอ้หญิงไม่ได้มา น้องมันขับ
ไป เข้าผิดทางนะฮะท่านผู้ชม โอ้งานใหญ่งานใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวดูสัญญาณก่อนนะ นี่รถด่านช้างบริการนะครับเนี่ย มีรถบริการถึงนี่เลยอ่ะ มีรถบริการถึงรถสองแถวอ่ะ ไม่ใช่รถสองแถวดิรถบัสอ่ะ ไหนอ่ะ
ก็บอกเข้าทางนี้อ่ะเข้าทางนี้ซอยขวา
เนี่ยซอยนี้เปล่าเนี่ย นี่เปล่าทางนู้นไม่น่าใช่นะ
นู่นตอนนู้น
เหรอ เอาไปลองไปดูกัน
หรือว่าตรงนี้โดมนั้นวะ
ติดไฟเพียบเลย ที่จะรถคณะกรรมการลองดูลองดู โอ้ทางโค้งด้วย
ข้างหลังหรือทางนี้
นี่เหรอเข้าทางนี้
นี่นะเล่นงานเวที
ไป
จริงๆมันอ้อมมันก็น่าจะเข้าได้นะเนี่ยเข้าไม่ได้หรอวะ แต่ทางนี้ก็ง่ายกว่า
โอ้ห้องสุขา โอ้นี่มีโรงทานด้วย
ได้ยินข่าว
มีโรงทานด้วย
แต่กรรมการ
มีโรงทาน
อ๋อเก็บลอมรั้วเข้า
ไหน
นู่นเวทีมา
ล้อมรั้วอีก
เดี๋ยวพระอ้อมหลังได้วะ อ้อมหลังดีกว่า วันนี้น่าจะถูก
แป๊บนึงนะท่านผู้ชมเจอลิเกแล้วอยู่ตรงนู้น กำลังไปอยู่ลองเข้าไปข้างหลังดิ เอาเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะ อันนี้ฮะท่านผู้ชมเจอลานคอนเสิร์ตแล้ว
หาทางเข้ายากที่หายเข้าเดี๋ยววะ
นี่ลานคอนเสิร์ตลิเกอยู่ตรงนี้ น่าจะจอด นี่เข้าทางนู้นนู่นรถบัสอยู่นู่นรถเก๋งเข้าไม่ได้ ต้องไปอ้อมเข้าทางนู้นนู่น อ้อมเข้านู่นเข้านู่นนี่ เจอแล้ว
ตาลุงให้กูอ้อมมาทำไมวะเนี่ย ลงนี้ก็ได้แล้วเนี่ย ติด
ติดนี่เลี้ยวซ้ายนี่ ผ่านแล้วเนี่ย
ตาลุงให้กูอ้อมมาทำไมวะ
นี่ซ้าย อ้าวก็เห็นอยู่ว่ามันนี่ไหมอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเราเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ตรงนู้นลานนู้น
ก็เห็น อ้าว ไป
ตาลุงให้กูอ้อมมาทำไมวะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอ้ยสาวการนะ เนี่ยกำลังไปแล้วนะครับนู่นรถเครนยกเขาอยู่นู่น นั่นเขาเข้าข้างหลังนู่น
รถจอดหน้ารถเก๋งเขาเนี่ย
เนี่ยกำลังไปแล้วท่านผู้ชม นี่ทางเข้า
รถทีมงานเข้าไปจอดข้างใน
นี่กำลังไปแล้วนะครับโอ้ข้างในจอดได้น้อย จอดตรงหน้ารถเครนได้
ข้างในก็เพราะทีมงานเขาให้จอดเราลงของลงเฉยแล้ววนออกกันดูทรงแล้วอ่ะ
นะเขามีรถกรุงเทพคันที่เจอกันตรงบ่อพลอยเนี่ยมาแล้วนะ รถนั่นเปล่า นี่เราจอดหน้าคันนี้
ใช่อันนี้รถถ้วยฝัน
นี่รถ น้องรถบ้านลมนะฮะ
จอดหน้า
มาแล้ว <laughs> สวัสดีครับ ไปเอาลงอะไร ทางเข้าเขาให้จอดนี่เปล่า โอ้แคบเลย แคบเลยแคบเลย
มันเสียงไม่หล่น
เขาให้จอดนี่เปล่าไม่รู้ เอามาแล้วอีพออีแม่เอ้ยทางฝุ่นอีกแล้ว ทางฝุ่นอีกแล้วจ้า ทางฝุ่นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะพาไปดูแป๊บหนึ่งนะครับทางฝุ่นทางฝุ่น <laughs> ทางฝุ่นมาแล้ว สวัสดีครับ ทางฝุ่นเนี่ยท่านผู้ชมต้องเตรียมแมสเนี่ยเตรียมแมสเนี่ย ข้างในจอดได้เยอะเปล่าไม่รู้ จอดได้น้อยจอดได้น้อย ต้องจอดข้างนอก เนี่ยบรรยากาศบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่เก้าอี้นะครับ กำลัง sound check กัน สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ จำได้จำได้ เนี่ยเยี่ยมมาก <laughs> กดไลค์กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับเอาน้องเอ๊ะคนดังเนี่ยคนเนี้ย คนดังเงี้ยส่องหน่อยเนี่ยคนดังเนี่ยคนดังเนี่ย <laughs> เนี่ยโอ้เก้าอี้น้อย ทำไมเก้าอี้น้อยแต่ว่ายืน อ๋อเขายังไม่ตั้งนี่นู่นมีเก้าอี้เสริมหมายถึงว่าพื้นที่ใหญ่ๆแต่เราตั้งตรงนี้ก่อนแล้วก็จะเสริมไปนู่นตรงนี้อะไรเนี่ยกลางเสือ ปูเสือบ้างเนี่ย
เดี๋ยวกันออกไอ้นี่ไง
นู่นนะทีเสร็จแล้วเก็ไปเอาของก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้พามาดูคร่าวๆวนหาทางยากจัง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ